ผมขอขอบคุณเพจผู้แปล สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจนะครับ ผู้แปลแปลไว้หลายเรื่องนะครับ มีแต่เรื่องน่าติดตาม ถ้าผมลงคลิปช้าก็สามารถเข้าไปติดตามในเพจได้นะครับ นี่คือโลกแห่งภูตผีและสัตว์ประหลาด มนุษย์สามารถปลดปล่อยพลังแฝงที่อยู่ในจิตวิญญาณ เพื่อปลุกพลังพิเศษอันหลากหลายได้ พวกมนุษย์มีพลังมากพอที่จะสังหารปีศาจและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ การปลุกพลังของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เราเรียกรวมๆว่า skill ข่าววันนี้มีชายคนหนึ่งได้ขับรถบรรทุกก่ออาชญากรรม และได้ฆ่าคนขายแตงโมข้างทางไปหนึ่งศพ ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังสอบสวนถึงเรื่องนี้ ข่าวต่อมา ปรมาจารย์หมาได้ท้าทายราชา undead ระหว่างทำการถ่ายทอดสด แต่กลับถูกอีกฝ่ายจัดการได้ด้วยท่าเดียว จากการสัมภาษณ์ปรมาจารย์หมาอ้างว่าอีกฝ่ายลอบโจมตี การลอบสังหารด้วยเข็มได้รับการไขคดีแล้ว ผู้กระทำความผิดคือวิญญาณร้ายวู่ซึ่งตอนนี้ได้ถูกคุมตัวเรียบร้อยแล้ว โลกนี้มันบ้าเกินไปแล้ว ฉันชื่อว่าหลินเคอร์ เป็นโอตาคุที่มาจากโลก และตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในถังขยะ หัวแตกได้ แต่ทรงผมห้ามพังเด็ดขาด คนที่ข้ามโลกมาจะกลายเป็นเทพตั้งแต่เริ่มต้น และไม่เป็นสองรองใคร แต่ฉันกลับเป็นแค่ขยะไร้พรสวรรค์ เป็นแค่ขยะที่จะถูกใครฆ่าทิ้งอย่างไงก็ได้ ฉันหล่อมาเกือบทั้งชีวิต แต่พอมายังโลกใบนี้ กลับเป็นแค่ขยะเนี่ยนะ ไม่มีคำอะไรจะพูดจริงๆ ถ้าฉันรู้นะ ว่าใครเป็นคนฆ่าฉันก่อนหน้านี้ ฉันจะตามไปฆ่ามันล้างโคตรแน่ หึ นั่นเสียงอะไร คุณภาพชีวิตของคนบนโลกนี้ตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอ ว่าแต่ว่าหมอนี่มาจากไหนกันเนี่ย กลิ่นของมนุษย์ นี่มันหาอะไรฟะเนี่ย มาเร็ว มาให้ลุงดมหน่อย ลุงคนนี้จะช่วยตรวจสอบร่างกายของหนูให้เอง หนีไม่พ้นหรอก ซอยนี้มันตัน อย่าเข้ามานะ เข้ามาอยู่ในป่าของลุงดีกว่าเจ้าหนู อืม หนุ่มน้อย ขขอบคุณที่ช่วยนะครับ เป็นสาวสวยที่แข็งแกร่งมาก หนุ่มน้อย คิดว่าฉันสวยไหม อะไรกันเนี่ยผู้หญิงในโลกนี้เขาลุกหนักกันขนาดนี้เลยเหรอ แต่หุ่นเธอก็เด็ดจริงๆนั่นแหละ อืมอย่างแจม แล้วแบบนี้ ฉันยังสวยอยู่ไหม เชี่ยเอ้ยทำไมเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้วนึกว่าจะเป็นสาวสวยช่วยหนุ่มหล่อเสียอีกเกือบจะตกหลุมรักไปซะแล้ว หนุ่มน้อยรีบตอบมาเร็วสิเธอเธอเธอ ฉันไม่รอดแน่ๆแต่ความรู้สึกแบบนี้ไม่ดีจริงๆไม่ไม่นะนี่ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องแบบนี้เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนเป็นเรื่องสำคัญกว่า ถ้าฉันบอกว่าเธอสวยเธอจะต้องฉีกปากฉันให้เหมือนเธอแน่แต่ถ้าฉันบอกว่าไม่งั้นเธอก็แทงฉันแน่นอนและแบบนี้จะมีทางเลือกอะไรได้ฟะ ในเมื่อไม่พูดอะไรงั้นฉันจะทำให้นายพูดออกมาเอง จบเห่แล้ว เพิ่งจะตายมาเองนี่ฉันต้องตายอีกครั้งแล้วงั้นเหรอ ตรวจพบว่าเจ้าของกำลังตกอยู่ในอันตรายเชื่อมต่อระบบเฟ้นหาพระเจ้าสำเร็จ หืมเวลาเหมือนจะหยุดลงแถมฉันก็ขยับร่างกายไม่ได้เลยด้วย จำกัดเวลาห้าวิโปรดเลือกตัวเลือกที่ท่านต้องการแผงระบบตัวเลือกที่หนึ่งหลบหนีทันทีแต่จะโดนล่าโดยปีศาจสาวรางวัลภารกิจเม็ดยาเพิ่มพลังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับคุณสิบเท่า ตัวเลือกที่สองคุกเข่าขอความเมตตา ทำตามความต้องการของหญิงสาวปากฉีกรางวัลภารกิจ เม็ดยาชำระล้างปลุกพลังความสามารถทางกายภาพระดับ S Class ตัวเลือกที่สามประกบปากภายใต้ริมฝีปากของหญิงงามกลายเป็นผีอย่างโรแมนติกไม่พูดแล้วจูบเธอซะรางวัลภารกิจแพ็กเกจของขวัญสุ่มความสามารถระดับ Triple S สุ่มความสามารถระดับ Triple S นี่มันระบบในตำนานอย่างนั้นเหรอ จากประสบการณ์การเล่นเกมมาหลายปีของฉันฉันขอเลือกรางวัลระดับ Triple S ไว้ก่อนดีกว่าเอาข้อสาม ยกเลิกข้อจำกัดของระบบแล้วเจ้าของโปรดดำเนินการ ก็แค่จูบไม่ใช่เหรอมาลุยเลย ช่วยอดทนหน่อยนะ หืมนี่มันความรู้สึกอะไรกัน ทำไมมันถึงได้รู้สึก ไร้เรี่ยวแรงอย่างนี้ นี่มันคือจูบแรกของฉันนะ แสดงว่าหากเจอปีศาจสาวก็จงใช้ความสามารถในการปราบเธออย่างนั้นสินะ เธอเธอ ฉัน ฉันชื่อว่าหงเย่ ฉันจะกลับมาอย่างแน่นอน หายไปแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้นได้รับรางวัลความสามารถระดับ Triple S จะถูกสุ่ม โปรดตะโกนคำสั่งสุ่มทำลายความมืดด้วยสายฟ้า ใครใครเป็นคนเลือกบทพูดแบบนี้มาฟะ ช่างเถอะจูบก็ทำมาแล้วยังจะไปอายอะไรอยู่อีก ทำลายความมืดด้วยสายฟ้า อ่า ดูบนฟ้านั่น นั่นมันอะไรน่ะ ปีศาจโผล่มาจากท้องฟ้าได้ยังไง ทันฟ้าสวรรค์ มีใครบางคนปลุกพลังความสามารถพิเศษเหนือกว่าระดับ เอส ได้งั้นเหรอ เท่าที่ฉันรู้มา มีเพียงชายในเมืองชางหลังเท่านั้นที่เหนือกว่าระดับ เอส ครั้งนี้เป็นใครกัน หรือว่าจะเป็นทายาทของคนคนนั้น <sighs> ยินดีด้วย host ได้รับความสามารถระดับ Triple S ชี่หลง นี่คือพลังของฉันงั้นเหรอ เนื่องจากข้อกำจัดที่ host อ่อนแอเกินไป ความสามารถระดับ Triple S ซี่หลง จึงไม่สามารถแสดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ ต้องรอจนกว่าความแข็งแกร่งของ host จะเพิ่มขึ้น จึงจะสามารถค่อยๆปลดปล่อยส่วนอื่นๆต่อไปได้ นี่น่ะเหรอ พลังซี่หลง ตามความทรงจำของร่างนี้ ขีดจำกัดสูงสุดของพลังเป็นที่เปิดเผยในโลกนี้คือระดับ S แต่ฉันกลับปลุกพลังได้ระดับ Triple S ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็เจ๋งที่สุดแล้วสินะ ด้วย skill ระดับ Triple S นี่ ฉันเชื่อว่าอีกไม่นาน ฉันจะต้องกลับมายืนหยัด และไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตได้แน่ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว คำเตือน ตรวจพบว่ามีผีจำนวนมากอยู่ใกล้ๆ ขณะนี้ host ค่อนข้างอ่อนแอ โปรดอพยพโดยเร็วที่สุด จริงดิ เอาอีกแล้วเหรอ ความสามารถของฉันตอนนี้ยังไม่คงที่ ฉันไม่สามารถต่อสู้อย่างประมาทเลินเล่อได้ ตอนนี้ขอใช้กลยุทธ์ถอยหนีเพื่อชัยชนะก่อนก็แล้วกัน หลังจากวิ่งอยู่บ้าคลั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงหลินเคอร์ก็มาถึงบ้านในที่สุด นี่น่ะเหรอ บ้านของฉันคฤหาสน์ชัดๆ ราคาอย่างน้อยก็น่าจะล้านเยนเลยใช่ไหมเนี่ย เพิ่งจะเคยเข้าบ้านใหญ่ๆแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย ค่อนข้างประหม่าเลยแฮะ ใจเย็นๆ หลินเคอร์ ท่องไว้ นี่เป็นบ้านของตัวเอง หืม พี่คะ ทำไมกลับมาช้าจัง ซีเออร์ เกือบลืมไปเลยว่ามีน้องอุปถัมภ์ที่ชื่อหลินซีอยู่ด้วย พี่คะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมตัวมีแต่แผลแบบนั้น วันนี้พอดีฝนมันตกน่ะ ถนนมันลื่น พี่เลยล้มน่ะ นี่พี่ไม่ระวังเลยนะคะ หนูทำน้ำขิงไว้ให้แล้ว พี่ดื่มเดี๋ยวนี้เลย ขอบใจนะซีเออร์ มีน้องสาวที่น่ารักแถมนิสัยดีแบบนี้ไม่เลวเลยจริงๆ งั้นหนูไปนอนก่อนนะคะ ในความทรงจำของฉัน ฉันถูกเลี้ยงด้วยตระกูลหลินตั้งแต่เด็กๆ หลังจากที่พ่อแม่บุญธรรมของฉันเสียชีวิต ฉันก็อาศัยอยู่กับพี่สาวหลินเหยินและน้องสาวหลินซีมาโดยตลอด ทั้งพี่สาวและน้องสาวทั้งสองคนนั้นมีพรสวรรค์และความสามารถเป็นอย่างมาก และฉันมักเป็นคนเดียวในตระกูลที่งี่เง่า โดยมักจะถูกเยาะเย้ยอยู่เสมอ สามปีที่แล้วพี่ของฉันได้รับเลือกให้เข้ากับหน่วยพลังพิเศษ เพราะเธอมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม เนื่องจากงานของเธอนั้นยุ่งมาก จึงไม่ค่อยได้กลับบ้านบ่อยๆ ฉันเลยต้องรับผิดชอบหน้าที่ในการดูแลน้องสาวแทน น่าเสียดายที่เจ้าของร่างคนก่อนนี้ทำตัวไม่น่าพอใจเป็นอย่างมาก แค่ดูแลตัวเองให้ดียังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ และทัศนคติที่เขามีต่อพี่น้องก็ค่อนข้างจะเฉยเมย อยู่บ้านคนเดียวแล้วหนูกลัว ก็เรื่องของเธอสิ กลับไปซะ แล้วอย่าตามฉันมา เฮ้อ มีน้องสาวที่แสนดีแบบนี้ แต่เจ้านั่นกลับไม่เป็นห่วงเป็นใยเธอเลย หลินเคอร์ออกมานี่เดี๋ยวนี้นะ ใครมันมาโวกเวกโวยวายแถวนี้กันเนี่ย ทำฉันเกือบสำลักตายแล้ว ฮึม นายซ่อนไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ซูจุนเหยา เหมือนว่าเธอจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กของฉันนะ เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ หลินเคอร์ นายมาสารภาพรักฉันต่อหน้าคนทั้งชั้นด้วยลำโพงแบบนี้ ยังมีหน้ากล้ากลับมาอีกอย่างนั้นเหรอ นายทำฉันเสียหน้าไปหมดแล้ว คืนนี้ฉันต้องการคำอธิบาย หลังจากที่สารภาพรักกับชูจุนเหยา ฉันก็ถูกเล่นงานจนตายอยู่ข้างโรงเรียน สองสาเหตุนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันไหมนะ ช่างเถอะ ตอนนี้ต้องจัดการกับผู้หญิงคนนี้ก่อน ฉันก็แค่ล้อเล่นไปงั้น เธอคงไม่เก็บมาคิดจริงจังหรอกใช่ไหม ฉันไม่กล้าไปชอบยายเสือร้ายอย่างเธอหรอก ต่อให้เธอจะชอบฉัน ฉันก็ยังไม่กล้าจะตอบรับรักเธอเลย กลัวว่าจะโดนเธอกินจนไม่เหลือซากน่ะ นายตายแน่ เอ๋ ว้าว น่ารังเกียจ เจ้าสารเลวหลินเคอร์ นายแอบมองของฉันเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย นอกจากนั้น เธอยังไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอ ที่ปล่อยให้ชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างฉัน ต้องมาเห็นไอ้นั่นของเธอน่ะ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นาย นายมันไร้ยางอายสิ้นดี นายโดนแน่ ชูจุนเหยา อย่ามายุ่งกับพี่ชายของฉันนะ ไปให้พ้น ฮึม ฉันไม่คุยกับเด็กน้อยหรอกนะ เธอ หลินเคอร์ อย่าลืมหรอว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่โรงเรียนจะทำการทดสอบพลัง หา มีเฉพาะผู้ที่มีความสามารถบุกพลังเหนือระดับ C ได้เท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์เข้าสถาบันชางหลางได้ และฉันได้ปลุกพลังความสามารถระดับ A ของฉันไปนานแล้ว ดังนั้นฉันจึงถูกส่งตัวไปที่สถาบันล่วงหน้าแล้ว อนาคตของฉันสดใสเลยทีเดียวล่ะ สำหรับนายชีวิตนี้คงจะตามฉันต่อไปอีกไม่นานแล้ว ในอนาคต นายควรไปหามหาลัยระดับสามเข้าซะ แล้วก็กลายเป็นคนชั้นล่างธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็แล้วกัน คนธรรมดา ฉันหลินเคอร์คนนี้ปลุกพลังระดับ Triple S ได้เชียวนะ จะกลายเป็นคนธรรมดาได้ยังไงกัน ระบบทำการเปิดภารกิจใหม่ host โปรดเลือกคำตอบที่ต้องการ ตัวเลือกที่หนึ่ง อดทน ไม่ตอบโต้ใดๆ รางวัลภารกิจ แต้มความอ่อนไหวสองแต้ม ตัวเลือกที่สอง ขอโทษต่อชูจุนเหยา และเห็นด้วยกับเธอ รางวัลภารกิจ แต้มความแข็งแกร่งสิบแต้ม ตัวเลือกที่สาม ตอบโต้ซูจุนเหยา ท้าทายว่าจะปลุกพลังให้ดู รางวัลภารกิจ แต้มความแข็งแกร่งห้าแต้ม เป็นระบบตัวเลือกให้เลือกตอบอีกแล้ว แม้ว่ารางวัลข้อสองจะน่าดึงดูดใจก็เถอะ แต่ฉันขอปฏิเสธ ฉันเลือกข้อสาม ชูจุนเหยา ฉันขอบอกเอาไว้เลยนะ ฉันไม่เพียงแต่จะอยู่บนเส้นทางของผู้มีพลังพิเศษต่อไป แต่ฉันจะเข้าสถาบันชางหลางด้วยความแข็งแกร่งของตัวฉันเองให้ดู หึ นายว่าอะไรนะ ฉันนี่มันหล่อจริงๆ พูดคำพูดเท่ๆแบบนั้นออกไปซะแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย โฮสต์ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ได้รับแต้มความแข็งแกร่งห้าแต้ม ฮึม ใครๆก็โม้ได้ แต่ความแข็งแกร่งต่างหากล่ะคือของจริง ฉันไม่พูดกับนายแล้ว นายดูแลตัวเองด้วยหน่อยก็แล้วกัน ชูจุนเหยา อีกไม่ช้า เธอจะต้องเสียใจแน่ สู้ๆนะคะพี่ พี่จะปลุกพลังได้อย่างแน่นอน อืม เจอตัวสักที คนเลว เมื่อนายขโมยจูบของใครไปแล้ว ก็ต้องรับผิดชอบไปตลอดชีวิตนะ